สวัสดีค่ะนุชชี่ค่ะ ทุกคนวันนี้นุชพามาเที่ยวงานซัมเมอร์สวีทที่หอประชุมนานาชาติมออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเรานี่เอง ปีหนึ่งจัดแค่ครั้งเดียวนะทุกคนค่ะจัดวันที่ 2-6 เมษายนนี้เวลา 10:30 ถึง 2 ทุ่มครึ่งไปค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศงานว่ามีขนมหวานจากร้านไหนมั่งอะไรนะกาแฟจากร้านไหนมั่งแล้วก็เขาก็จะมีคอร์สเรียนอะไรอย่างนี้ให้เรียนด้วยนะ ไปดีกว่า ไปดูบรรยากาศดีกว่า โต้คลื่นความอร่อยกับ Summer Sweet ค่ะ1 ปีมีครั้งเดียวนะงานเนี้ย มาค่ะหอประชุมนานาชาติมอ บรรยากาศน่ารักอ่ะหวานหวานๆมีแต่ของกินเจ้าดังเท่านั้นเลย มา ไปกินกันต่อ มางานซัมเมอร์สวีทที่บูธกับตานี แจกค่ะ โปรโมชั่นเฉพาะงานนี้รับเครื่องดื่มพร้อมแก้วพรีเมียมหลากสี ฟรีไปเลยทำยังไงอะคุณเกดทำยังไงก่อน ให้คุณเกดบอก คุณเกดบอก
เพียงลูกค้าเลือก เป็นเซต A หรือเซต B นะคะ มูลค่า 200 บาทขึ้นไปค่ะ จะได้ฟรีแก้วสีค่ะ
เลือกสีได้ไหมคะ แล้วกระเป๋าอะคะ
แล้วก็ ค่ะ ตอนนี้ลูกค้ากดติดตามเพจนะคะ แล้วก็โชว์ให้กับพนักงานดูลูกค้าก็ได้รับ เป็นตัวกระเป๋าแล้วก็ gift voucher ฟรีไปเลยนะคะ
ก ดค่ะจะเอากระเป๋าอ่ะ โชว์
ตอนนี้ gift voucher นี่ไปรับของที่หน้าร้านที่ลีการ์เด้นชั้น
โชว์ รีการ์เด้นใช่ไหมคะ
G นะคะ
กดเลยค่ะ กดติดตามแล้วก็โชว์ให้ดูนะคะ มาที่งานนะแต่ต้องมาที่งานนะ แล้วก็รับไปเลยค่ะ gift voucher กับกระเป๋า กับตานี
ไปรับโรตีนะนุ่มไปทานฟรีได้เลยค่ะหนึ่ง
โปรโมชั่นค่ะ งานซัมเมอร์ต้องมีมากดไลค์นะคะ กดติดตามที่กับตานีแล้วก็โชว์ให้ทางร้านดูนะคะ รับไปเลย gift voucher 1ใบ แล้วก็กระเป๋า1ใบค่ะ ไปรับของได้ที่สาขาลีการ์เด้นนะจ๊ะ หมายถึงอะโรตีอะไปรับโรตีได้ที่สาขาลีการ์เด้นแต่กระเป๋าว่า รับที่งานนี้ได้เลยน่ารักมากน่ารักมาก มากดไลค์กัน โรตีใส่ไข่ใส่กล้วยค่ะ กับตานี55 บาท ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธน้ำผักผลไม้สกัดเย็นเพื่อสุขภาพฝากร้านหน่อยค่ะ
ทางร้านนะคะจะมีจุดเด่นก็คือของเราน้ำผักผลไม้สกัดเย็นที่สกัดจากผักและผลไม้สดๆ 100%เลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล น้ำเปล่าไซรัปหรือสารให้ความหวานใด ๆนะคะ ทางร้านเราจะมีจุดเด่นก็คือสกัดสดใหม่ทุกวันทุกขวดไม่มีค้างคืนค่ะ
พอดูจากสีแล้วบอกสดๆมากคุณภาพเลยอ่ะชื่อว่าอะไรนะคะ
จะชื่อร้านว่า The Enzyme Juicery ค่ะ ทางร้านจะมีเพจร้านอยู่นะคะ หน้าร้านหลักจะอยู่ข้างโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เราจะมีสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลในชั้น G ค่ะ
ว่าคุณร้านดังนี่นะวันนี้เห็นไหมบอกแล้วที่งานซัมเมอร์สวีทรวมร้านดังไว้ที่นี่ค่ะไงมาอุดหนุนกันนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วนุชชี่ชิมแล้วสดชื่นมากอ่ะเราให้ดู ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่ม ตอนนี้เรามาอยู่กับบูธไดฟุกุค่ะแนะนำดีกว่าค่ะแนะนำดีกว่า
ชื่อร้านไดฟุกุเดเซอร์ไดฟุกุนะคะ จะขายอยู่ที่คลองแหค่ะซื้อผ่านไลน์แมนก็ได้ค่ะ แล้วถ้าหน้าร้านจะอยู่ตรงข้ามหอนาฬิกาหาดใหญ่ค่ะ
มีสองที่เท่ากับมีสองที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีสองที่ค่ะ
ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลย IG
IG ชื่อร้านข้างบนนี้เลยค่ะเดเซอร์ไดฟุกุค่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ยังไงก็ฝากร้านไดฟุกุไว้ในอ้อมใจทุกท่านนะคะมาเดินงานกันค่ะถึงวันที่6 10:30 ถึง 2 ทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
ครึ่งไหม <laughs> 2 ทุ่มครึ่ง โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บูธขนมนางซินค่ะทุกคนเป็น ขนมดังของหาดใหญ่นะถ้าใครไม่เคยกินนี้แบบ เชยอ่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แนะนำหน่อยค่ะว่าเมนูเด็ดของที่ร้านคืออะไรเอ่ย
ค่ะเมนูเด็ดของที่ร้านนะคะก็จะมีหลายอย่างนะคะแต่เฉพาะวันนี้นำมาเฉพาะขนมปังแพรค่ะขนมปังแพรที่ร้านก็จะ signature ก็จะแตกต่างกันนะคะก็จะมีเป็นปังแพรธรรมดาค่ะเนื้อ charcoal แล้วก็เนื้อโฮลวีตค่ะ ก็ทานคู่กับสังขยานะคะทางร้านเราเนี่ยจะใช้เนยสด100%นะคะแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่มีมาการีนค่ะ
นั่นยังไงมาอุดหนุนกันนะคะที่บูธนางซินขอบคุณนะคะ ทุกคนตอนนี้นึกว่าอยู่ที่บูธแห่งหนึ่งเดี๋ยวให้เขาแนะนำดีกว่าชีสน่ากินมากเลยสวัสดีค่ะแนะนำร้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน Sunday Morning Lane นะคะ ก็ทางร้านของเราเนี่ยก็จะมีขายพวกขนมปังเนาะ แล้วก็เป็น charcuterie board หรือว่า cheese board ที่คนรู้จักค่ะ แล้ววันนี้มาออกบูธก็คือเรา X กับ May I Cake You ค่ะ ซึ่งเป็นร้านทำเค้กวันเกิด แล้วก็มีพวกเค้กชีสเค้กตรงนี้เลย ใช่
มีแฟนเพจให้ติดตามหน้าร้าน
แฟนเพจมีค่ะ ชื่อ search ร้าน Sunday Lane ได้เลยค่ะ ในเฟซ Facebook แล้วก็ IG นะคะ ส่วน May I Cake You ก็เป็น May I Cake You ทาง Facebook แล้วก็ IG เหมือนกันค่ะ
มาค่ะที่งาน Summer Sweet เห็นปลาทูแล้วนึกถึงแม่กลองบ้านคุณพ่อไปดูดีกว่ามันคือลูกชุบเหรอ สวัสดีค่ะ ซื้อปลาทูมีน้ำพริกไหมคะ อันนี้
ปลาทูค่ะ
เรามีเล่นมุกกระดิ่งไว้นะพี่ปลาทูแนะนำร้านหน่อยฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านกินชุบนะคะ ก็คือเป็นลูกชุบทั้งหมดนะคะ จะมีรูปแบบต่างๆค่ะ ในวันนี้นะคะจะมีรูปแบบ3รูปแบบนะคะ แต่ในพรุ่งนี้มีพิเศษค่ะ ก็คือจะมีเกี่ยวกับถั่วกวนค่ะ ถั่วกวนอีกแบบหนึ่ง ซึ่งต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ
เห็นไหมขายเก่งอยากดูว่าอะไรพรุ่งนี้ต้องมางานเลยพรุ่งนี้ งานไม่ถึงวันที่6เนาะวันที่6
งานถึงวันที่ 6 ค่ะ สามารถมาที่บูธนี้นะคะ อยู่ข้างเวทีนะคะ ได้ทุกวันเลยค่ะ
ความเป็นไทยมากนามบัตรไม่ธรรมดายังไงฝากด้วยนะคะกินชุบ นี่คือลูกชุบ ลูกชุบค่ะถ้าไม่บอกไม่รู้เลยคิดว่าลูกชิ้นน่ะโอ้โหเหมือนมาก พี่มดสวัสดีค่ะพี่มด ค่ะพี่มดช่วยฝากร้านหน่อย
ร้านนันทวันเรือนขนมไทยค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ10
ไหมคะ
ชิ้นแถม4 ชิ้น
ทั้งที่บูธงานสวีทแล้วก็ที่หน้าร้านเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะร้านเหมือนเดิมค่ะ
ไม่แต่ร้านพี่มดนั้นแถมเก่งเพราะนุ่นเห็นเฮียเมงงั้นโพสต์บ่อยแถมพี่เฮียเมงก็ไปกินบ่อยมากเลยแฟนตัวยงไงนะ
แถม ค่ะ ขายเอามัน
ไปเอามัน ยังไงพี่มดฝากเพจร้านนี่ว่า
ได้ค่ะ เพจร้านนะคะ ชื่อเพจนันทวันเรือนขนมไทยค่ะ เป็นเพจที่ขายทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่เพราะนุชเคยไปกินแล้ว ทั้งยำทั้งข้าวแกงส้มเด็ดใช่ติดใจแกงส้มมากเลยแกงส้มอร่อยเดี๋ยววันไหนจะ
ใช่ ใช่ค่ะ ปกติจะมาขายประจำค่ะทุกปีแต่ปีนี้เราไม่ได้มาค่ะเพราะว่าที่ร้านนั้นลูกค้าเยอะแล้วก็ออเดอร์เยอะใช่ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ก็เลยไม่ได้มา
จะขยายร้านแล้วด้วยใช่ไหมคะ
มีแผน
plan แต่นี่ก็ถือว่าขยายแล้วนะ
<laughs> ได้ค่ะ
ไงมาอุดหนุนกันนะคะทุกคนที่งาน Summer Sweet ค่ะ ขอบคุณนะพี่มน
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะเจอกับพี่หมูค่ะ พี่หมูคนดัง คุณพี่ที่เคารพ <laughs> พี่หมูจากฮัลโหลสงขลานะคะทุกคนค่ะ
มานานยังมานานยัง
เพิ่งถึงแล้วก็ได้เจอพี่หมูพอดีเลย
ครับ
วันนี้อยู่ฝั่งกับพี่หมูนี่อ่ะ
ไม่ สังกัดพี่ทำไม
ค่ะสมิลาทางวันนี้มางาน Summer Sweet เหมือนมาเจออนากองสื่อข่าว
หรอ
พี่ฟางเพจพี่ฟางฝากเพจหน่อย
สมิลานัดชิมมาเหรอ
นึกเพิ่งเห็น ติดตามได้นะคะสมิลานักชิม
อ่า
<laughs> สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เจอตัวจริงสักที
ใช่ อยากเจอตัวจริงเหมือนกัน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องหาดใหญ่แซดค่ะ
ยินดีมากๆครับทักทายพี่ๆ FC ของวันพระไม่ได้มีหนเดียวใช่ไหม
น่ารักอ่ะใช่ใช่ใช่
ปกติ พี่นุชทำ YouTube
ทำ YouTube เป็นหลัก
เดี๋ยวใครสัมภาษณ์ใครวะเนี่ย <laughs>
อยากเป็นคนดูทางบ้านบ้าง
พี่นุชชี่ทำ YouTube ทำแฟนเพจใช่ไหมพี่มีช่องทางอะไรบ้างนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ของพี่นุชน่ะ YouTube อ่ะจะเป็น Nucci Chotirod จะทำ
ครับผม
YouTube เป็นหลักแต่
อ่าฮะ
เพจน่ะเพิ่งมาทำเพราะว่าคุณแม่ชอบปล่อยปลา ก็เลยมาทำเพจเกี่ยวกับปล่อยปลาให้คุณแม่
ใช่
แต่ปรากฏมาพอไปเจอเฮียเม้งเฮียเม้งชวนรีวิวอาหาร มันก็เลยสลับไปตั้งอาหารด้วย
ก่อนหน้านี้ ก็คือทำเพจที่เกี่ยวกับการทำบุญ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็แบบแอบรีวิวอาหารเล็กๆจนมาเจอเฮียมิง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้
อาหารแซงทำบุญมาแล้วค่ะ
โอเคคนที่พี่นุชไปซื้อปลาญาติโจ้
อ้าวเหรอเอ๊ะเหรอเห็นไหมคนกันเองโอ้ยหน้าคล้ายกันอยู่นะ
ใช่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 ครับ คนกันเองก็เห็นตอนแรกอ่ะดูตอนเฮียเม้งแชร์ครั้งแรกแล้วเข้าไปดูใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ย
ค่ะ
ร้านเอนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยเออ
โอ้พวกแล้วก็น้าเล็กด้วย
ใช่นาเล็กก็นาโจ้
ตกลงคนกันเองหมดเลย
ไม่เคยได้เจอกันเลย
ใช่ไม่เคยได้เจอกันเลยยินดีที่รู้จักนะคะ
เป็นพี่น้องกันนะหุ่นใกล้เคียงไหมหุ่นใกล้เคียง
เราต้องพี่เนาะ โอเคขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับขอบคุณพี่นุชนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาเจอแต่คนดัง เมื่อกี้คนแรกก่อนพี่หมูฮัลโหลสงขลาแล้วก็พี่ฟางจากสมิลาไทม์แล้วก็นี่มีหาดใหญ่แซ่บ ทุกคนมาบูธช้างทองแล้วก็มาทานตอนเขาเสิร์ฟโอมากาเสะพอดีเลยอ่ะโอมากาเสะ coffee ครั้งแรก ที่งานซัมเมอร์สวีทค่ะก็คือ ตามใจเชฟนะเชฟจะทำอะไร ให้กินก็ต้องตามใจเชฟจะมาเลือกระดับความหวานไม่ได้นะอย่างนั้นเข้าใจว่าโอมากาเสะ coffee ได้ไง เห็นบรรยากาศแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เลิศน่ะ ทุกคนตอนนี้นุชอยู่ที่บูธช้างทองแหละคุณหนูเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างคะ
ค่ะเรียนพื้นฐานตั้งแต่ทฤษฎีจนถึงปฏิบัติเครื่องชงแล้วก็เมล็ดกาแฟเลยค่ะ
ทำไมเราถึงมาเรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่เขาคือช้างทองอันดับหนึ่งของภาคใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรสชาติที่คุณสร้างได้ค่ะ
สโลแกน เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การคอร์สเรียนบาริสต้าอย่างเป็นทางการค่ะมาเรียนบาริสต้ายังไงไม่ให้เหงานะคะต้องชวนน้องข้างบ้านมาค่ะเป็นเหล่าซื้อภาษาจีนนะอยากเรียนภาษาจีนเรียนได้เราซื้อทักทายภาษาจีนหน่อย
大家好，今天我们来学那个做咖啡，做咖啡。我们来看今天我们的咖啡好不好喝？
เราก็ต้องชวนคุณน้ามาด้วยคุณน้าจะเปิดร้านกาแฟแล้วน้าเกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นไหมหรอ ไม่นะสบายสบายนะนี่
คนชวนตื่นเต้นกว่า ไม่เคยเรียนอะไรแบบนี้เลย
ใช่ใช่เพราะอย่างหนึ่งคือเป็นคนชอบกาแฟไงเออพอชอบปุ๊บมันก็เลยสบายสบายไงมันก็เลยไม่ซีเรียสอะไรอืม
พูดง่ายๆคอกาแฟค่ะเราซื้อก็คอกาแฟได้ไหม
นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่งไง
一点点
ที่เปลี่ยน
一点点นิดนึง <laughs> เออ
นี่ชอบแล้วถูกใจเลยถูกใจเลย
ใช่ถูกใจเลย
สมาชิกเราอีกคนนึงมาม่าค่ะมาม่าอยู่ใกล้เลยมาม่าทักทายภาษาจีนไหม
你好。
นี่ค่ะ ไม่ธรรมดาวันนี้แก๊งสาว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 อ่ะสี่สาวเราจะมาเรียนบาริสต้ากันงานมีตั้งแต่วันที่2 ถึง 6 เมษายนนะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ มี2รอบนะมีบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งแล้วก็เป็นรอบ5 โมงครึ่งเลยสามารถติดต่อจองคอร์สได้ในแฟนเพจช้างทองต้องจองก่อนนะถึงจะมาเรียนได้ ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมแนะนำตัวนะครับผมชื่อต้นนะครับเป็น
เริ่มแล้วเริ่มเรียนแล้ว
senior barista ของบริษัทชาช้างทองนะครับ
ค่ะ
ก็คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ เมล็ดกาแฟแล้วก็ของคอร์สเรียนช้างทอง Academy นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ
ค่ะ
ขายเครื่องชงกาแฟพวกเครื่องบดต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมีเวิร์กช็อป ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับหรืออาจจะเร็วกว่านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกาแฟแล้วก็บาริสต้านะครับมีคาเฟอีนมีอะไรอยู่ในนั้นเท่าไหร่นะครับรสชาติเป็นไงกลิ่นเป็นยังไงสีเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันแบบเจาะลึกกันที่นี่นะครับผม
ทุกคนคะนุชเรียนเสร็จแล้วกับอาจารย์ต้นสอนดีน่ารักมากเลยวันนี้แบบได้รู้แบบเบื้องต้นในการจะทำกาแฟค่ะ
ครับผม ครับ
ทุกคนสนใจมาลงคอร์สเรียนได้กับช้างทองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ต้นมากๆเลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ใครอยากมาเจออาจารย์ต้นมานะคะที่บูธช้างทองค่ะงาน
ครับ ได้ครับผมเจอ ทุกวันครับผมวันที่2ถึงวันที่6ครับตั้งแต่10โมงจนถึง2ทุ่มครับผม
Summer Sweet ค่ะ
เจอได้ที่บูธช้างทองครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะเรียนกับอาจารย์ต้น
ก็สามารถสอบถามมาที่ Facebook ช้างทองหรือใน LINE แอดก็ได้ครับช้างทอง Academy ครับจะมีรายละเอียดมีน้องแอดมินคอยตอบครับผม
ได้
ใช่ครับสอบถามได้ตลอดครับผม
ฝากบูธเนี่ยฝากบูธ
ได้ครับบูธเรานะครับจะอยู่ตรงทางเข้านะครับเข้ามาปุ๊บจะเจอบูธแรกเลยนะครับจะมีส่วนของช้างทอง Academy นะครับแล้วก็จะมีของในส่วนของการขายเครื่องชงเครื่องบดและเมล็ดกาแฟนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Tea Stop เป็นรถ
อ่า
food truck นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ช้างทองเป็นชากาแฟต่างๆนะครับแล้วก็มีเกมมีการแจกของรางวัลนี้มากมายเลยนะครับผม
นั่น
ได้ครับ
ยังไงฝากด้วยนะคะมาอุดหนุนกันได้ที่บูธช้างทองัทั้งจะมาอุดหนุนที่สต็อปหรือจะมาลงคอร์สเรียนได้หมดค่ะ
ยินดีคร บ มีโอมากาเสะด้วยครับผมของเรา
ใช่มีโอมากาเสะหัวละ 199 ทั้งหมด3เมนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ผม 3 เมนูครับโอมากาเสะ
ยังไงไปลงทะเบียนจองคิวกันก่อนได้เพราะว่าคิวเต็มเร็วมากไปเช็คคิวก่อนได้นะคะ
ได้ครับ
จะมีแอดมินคอยตอบ
ใช่ครับผมได้ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวันันี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
บ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ย
อร่อยค่ะ